เป็นอีกเกมหนึ่งครับที่เปิดมาแล้วไม่มีเพลงอะไรทั้งนั้น เหมือนกับเกมที่แล้วเดะเลยต้อนรับเข้าสู่ช่อง BosChoo สวัสดีเพื่อนๆพี่ๆน้องๆทุกคนครับ วันนี้เนี่ยเราอยู่กับเกม The Building เจ็ดสิบเอ็ด Incident หรือว่าเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นในตึก เจ็ดสิบเอ็ด แล้วตึก เจ็ดสิบเอ็ด มันมีอะไรไปดูกันเลยครับ โอ้โห มีดนตรีที อันนี้ก็เขาบอกว่าให้เราใส่หูฟังนะครับ เพื่อประสบการณ์ที่ รุนระทึกเร้าใจ แล้วก็ถ้าเป็นไปได้ก็เล่นในที่มืดด้วยนะครับ แต่ตอนนี้เนี่ยสว่างจ้าเลย The Building เจ็ดสิบเอ็ด Incident ให้เสียงภาษาไทยโดยบอสชูเหมือนเดิม ฟังจากเพลงแล้วเนี่ยน่าจะเป็นช่วงเอ่อ ยุค เท่าไหร่ดีวะ เจ็ดสิบ แปดสิบแล้วกัน เดาล้วนๆ ในระหว่าง หนึ่งเก้าเก้าเจ็ด และ หนึ่งเก้าเก้าแปด ตึก เจ็ดสิบเอ็ด นั้นอยู่ที่มหาลัยแห่งหนึ่งในตอนใต้ของประเทศบราซิล ได้ถูกปิดลงเนื่องจากเหตุการณ์แก๊สรั่ว ยังไงก็ตาม ระหว่างนี้ได้มีเหตุการณ์แปลกๆเกิดขึ้นภายในตึก ลูกจ้างที่ไม่รู้ว่าเป็นใครตัดสินใจเข้าไปสำรวจด้านใน และบันทึกสิ่งที่เกิดขึ้น ตำรวจแจ้งว่าสุดท้ายชายคนนี้ก็หายตัวไป แต่ภาพบันทึกที่คุณจะได้เห็นต่อไปนี้กำลังจะถูกเผยแพร่สู่สาธารณะ แล้วก็ใส่เทปเข้าไปเลยครับ โอ้โห เราคือคนคนนั้นสินะ <laughs> เอาแล้วไง โอเคครับ อีกครั้งนะครับ เกมนี้คือ The Building เจ็ดสิบเอ็ด Incident นะครับ เขาบอกว่ากดไลค์คลิก สามารถซูมได้ อ๋อ โอเค อยากลงจากรถแล้วอยากเจอผี โอ้โห ทำไมห้าวอย่างนี้ ตอนนี้เป็นเวลาทุ่ม ทุ่มครึ่งนะครับ ทุ่มยี่สิบเก้า วันที่ แปด เดือนเอ่อ August หนึ่งเก้าเก้าแปด เอ่อ เลือกที่จะ interact กับ object ก็คือคลิกซ้าย แล้วเรา interact กับอะไรได้บ้าง เขาบอกว่าให้เปิด glove box glove box คืออะไรวะ อ๋อ นี่นี่นี่ <laughs> อ๋อ นี่เขาเรียกว่า glove box นะครับ use flashlight กด F โอเค สวยครับ นี่คือ tutorial ที่สอนกันในรถนี่เลย แล้วยังไงต่อล่ะ เปิดประตูได้ไหมอุ๊ย ไปแล้ว ตอนนี้ผมมาอยู่ที่ เอ่อ น่าจะเป็นห้องคอมของโรงเรียนแห่งนี้นะครับนี่คือเสียงพากย์ <laughs> เสียงพากย์ของไอ้ผู้ชายคนนี้ โอ้ ดูนั่นสิ ถ้าผมหยิบมันไปขายผมคงจะได้หลายบาทเลยทีเดียว วันนี้แหละ เราจะรวยกันละ ดูสิ่งที่พวกเขาเรียนกันสิ ผมไม่รู้เรื่องเลยว่ามันคืออะไร นาฬิกาที่ตายไปแล้ว ที่นี่มันช่างน่ากลัวอะไรอย่างนี้ <laughs> กูพากทำไม โอ้ เปิดได้ด้วยครับ นี่ก็น่าจะเป็นชั้นเก็บของธรรมดา และนี่ก็คือทีวีธรรมดา ไปห้องอื่นเลยแล้วกัน เฮ้ย เพื่อนๆ อ๋อ ตกใจนึกว่าตอนแรกมันเป็นหนึ่งทุ่มสามสิบเก้าแล้วก็มาสามสิบแปด ตอนแรกมันยี่สิบเก้าตกใจหมดเลย ห้องนี้ล็อกนะครับ นี่ก็ล็อก เราเดินเร็วได้นะครับ โอ้ Windows Windows เก้าสิบเจ็ด เพิ่งจะออกมานะครับ หนึ่งเก้าเก้าแปด อันนี้เหมือนจะเป็นห้องอะไรไม่รู้เปิดได้ไหม ไม่ได้ ไม่ได้ก็ไม่เปิด เอ่อ เข้าห้องนี้ก็แล้วกัน ห้องนี้เข้าได้ ไฟยังติดอยู่เลยนะ แต่ว่าไม่มีคนอยู่แล้ว แล้วเขาไม่ปิดไฟล่ะ มันคือการประหยัดไฟนะ ปิด ปิดให้ ปิดไม่ได้ด้วย ปิดไม่ได้ก็เดินต่อ ปิดประตูได้ไหม ปิดประตูก็ไม่ได้ เป็นเขตห้ามเข้านะครับ ก็คือต้องเดินตรงไปอย่างเดียว ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้เหมือนจะเป็นห้องน้ำหรือเปล่า ชายหญิง ไม่ใช่ ไม่ได้ไม่ใช่ เข้าไม่ได้ อันนี้ห้องสองศูนย์หนึ่ง ห้องสองศูนย์ศูนย์ สองศูนย์หนึ่งคืออะไร เตียงเหรอ ในนี้มีอะไรไหม ไม่มี มีเตียงเหรอ หรือว่าที่นี่ก็คือห้องพักด้วย ใช่ไหม จงจำไว้ว่าทำไมคุณถึงมาอยู่ที่นี่ ทำไมนะ <laughs> ไม่รู้แล้ว เออ เหมือนจะมีข้อความอะไรสักอย่างหนึ่ง แต่ว่าอ่านยาก ไม่อ่านแล้วกันเนาะ ไปต่อครับ ที่ล็อกเกอร์ที่เปิดได้สามอันเลย อุ้ยนี่เปิดไม่ได้ เปิดได้ไหม อันกลางเปิดไม่ได้ครับ แต่ก็ยังดูไม่มีอะไรอยู่ดี Photoshoot นี่ <laughs> เป็น Photoshop หรือเปล่าเนี่ย Adobe Photoshoot <laughs> อุ๊ย เสียงเหมือนมีใครอยู่ข้างบนครับ อาจจะเป็น homeless ก็ได้คนที่แบบไม่มีที่อยู่แล้วเขาก็เลยไปอยู่ที่นี่ครับ ห้องซ้ายเปิดได้ ห้องขวาเปิดไม่ได้ ห้องกลางเปิดไม่ได้ นี่น่าจะเป็นห้องสุดท้ายแล้วนะครับ ที่เราเข้ามาได้ อืม มีเตียง มีโต๊ะอีกแล้ว มันคือ มีตู้เย็นเหรอ เฮ้ย ตู้เย็นที่ยัง ทำงานอยู่มีของมีอาหารเต็มเลย หรือว่าที่นี่มีคนอยู่จริงครับ ตอนนี้เป็นเวลา หนึ่งทุ่มสี่สิบเอ็ดแล้วนะครับ ปิดก่อนก็ได้ หรือว่ามีคนอยู่จริงวะ มีอาหารมีนมที่เพิ่ง ไม่รู้เพิ่งกินหรือเปล่าแต่ว่ามันยังไม่เน่า มันยังไม่เน่าก็แสดงว่ามีคนอยู่ แต่ว่าไม่มีผ้าห่มไม่มีเตียงเลยเลย โอเค เหมือนกับว่าเรา เดินมาอีกชั้นแล้วนะครับ ชั้นแรกก็ไม่มีอะไร แค่ให้เราสำรวจเฉยๆ ประตูยังล็อกอยู่นะครับ มีชั้นไหนที่ไม่ล็อกไหม มีไฟฉายอยู่ เอ้ย ลืมเลย ฝั่งนี้ เสียงอะไรอะ เสียงแอร์เหรอ ห้องนี้ สามศูนย์เก้า โอเค ฝั่งนี้ล็อกหมดนะครับ ก็คงจะเหลือแต่ฝั่งนู้นแล้วสินะ มันคืออะไรอะที่เนี่ย ห้องน้ำ ห้องน้ำ ห้องน้ำจริงไหม เออ ห้องน้ำจริงด้วย ปิดประตู ไม่มี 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 ห้องนี้ล็อกแน่เลย ก็ไม่มีอะไร โอเค ทุกอย่างน่าจะดูปลอดภัยนะครับ อาจจะไม่มีคนอยู่จริงๆก็ได้นะครับ เราอาจจะคิดเอง ห้องนี้ล่ะ ห้องนี้ไม่มี ห้องผู้ชายไม่มี มีแต่ห้องน้ำหญิงที่เข้าได้ อืม ห้องนี้เปิดได้ ห้องนี้ เปิดได้สองห้องเลย โอ้โห ค้นเหนื่อยเลยนะเนี่ย มันก็น่าจะเป็นเหมือนห้องเรียนปกตินะครับ แต่ว่า โอ้โห ห้องนี้เหมือนกับว่ามันมีรอยแตก ทะลุไปอีกห้องนึง แล้วมันมีเสียงดนตรีอะไรด้วย อย่าพึ่ง ทีวีที่เปิดอยู่ เนี่ย ทำไมมันทุกอย่างมันเหมือนดูมีคนอยู่ไปหมดเลย อุ้ย เสียงอะไร ล็อกเกอร์เปิดได้ไหม ได้ เนี่ยยังมีอาหารอาหารอยู่เลยล็อกเกอร์ ล็อก เหมือนเขาเอาตู้เนี้ยมาขวางประตูนี้ไว้ แต่ว่ามีทางเข้าทางนู้นแทน <laughs> ใกล้แล้วสินะ มาอีกแล้ววงกลมกระเทียน วงกลมนรกนี่ วิ กี่คนนับก่อนศัตรูของเรา หนึ่งสองสามสี่ห้าหก อุ้ยดนตรี รีบร้อนจังเลย ยังไงก็ตามนะครับเราจะไปเข้าไปในวงกลมนี้เด็ดขาด เฮ้ย มีแต่ผ้าไม่มีคนอุ้ย เหมือนเรากำลังจะหนีหรือเปล่า หรือไม่ใช่ตอนนี้สองทุ่มยี่สิบสองนะครับเลขสวย เหมาะที่จะอะไรดีล่ะ <laughs> เหมาะที่จะหนีหรือว่าเหมาะที่จะไม่รอด สองห้องเปิดได้หมดเลย ไปห้องขวาก่อน หรือว่าที่นี่มันมีลัทธิอะไรมาอยู่ที่นี่วะ เพราะเขาไม่สนใจเรื่องแก๊สรั่วนะครับเฮ้ยนี่ไงทางออก ออกออกเลยได้ไหม โอ้โห อะไรอะจันทรุปราคาเหรอ อุ้ยมีเสียงมาข้างๆ จะไม่หันไปดูเลยละเพื่อน โอ้ดวงจันทร์ถูกกลืนกินเข้าไปแล้ว หันซ้ายหันขวาไม่ได้ด้วย เฮ้ย มันใหญ่ขึ้นป่าวะใช่ใช่ โห หันได้ก็ดีนะ หันหน่อยสิ จะรออะไร โอ้ เหมือนเราโดนแบบ จันทรุปราคาดูดเข้าไปนะครับ ไม่ได้ดูดจริงๆนะแบบ ดูดความสนใจอะไรอย่างเงี้ย <laughs> ห้องนี้ เนี่ยมันมีพัดลมเปิดอยู่ด้วย มันโอ้โหมันอ่านยากเกิน ปิดพัดลม เปลืองไฟ <laughs> กดตรงปุ่มไม่ได้ต้องกดที่ใบพัด พัดลมรุ่นใหม่ อุ้ย ใครอ่ะ อย่าบอกนะ วันนี้คือลัทธิบูชายัน จะคอยฆ่าคนที่ เดินเข้ามาดุมๆ ในวงเล็บแบบเรา <laughs> คุณตายแน่เลย ดูจากทรงแล้วไม่น่ารอด วีด้วยนี่ขยันเปิดทีวีกันจังเลยโอ้ยโอ้ยมีคนวิ่งขึ้นมา เอ้า เหมือนมีเสียงอยู่ข้างหลัง หลังประตูนี้หรือว่าเราหนีคนมา มันพยายามไขประตูออกสิ รออะไรล่ะ ออก ออกเก้าอี้เข็นได้ไหม ไม่ได้คุณต้องซ่อนที่ไหนเนี่ย เฮ้ยไม่มีคนอยู่ครับ โอ้โห ไม่มี มีที่ซ่อนตรงไหนไหมเนี่ย ไม่มีเลย เอาไงดีวะ อยู่หลังตู้แล้วกัน โอ้ย เอาไงดีอะไม่มีทางออก จริงๆกูปีนได้แต่ทำไมกูไม่ปีน ออกได้ไหม ออกไม่ได้ด้วย หลบมุมห้องแล้วกัน ตรงไหนตรงไหนปลอดภัยสุดวะโอ้ยใจเย็นครับ โอ้ย อุ้ย โอ้ยดนตรีที่หายไปอุ้ย เราทำกล้องตกแล้ว คือ โอ้มีเสียงกรีดด้วย เสียงกูแน่เลย ไฟฉายก็ตก ห้องแดงขึ้น ภาพตัดไปแล้วครับ เฮ้ยเหมือนเราได้ถือกล้องเหมือนเดิมเหรอ เราได้กล้องคืนมา ตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงคืนนะครับเที่ยงคืนสิบเจ็ดนาที อ๋อวันที่เก้าถูกแล้วนะครับเพราะมันเลยเที่ยงคืนมาแล้ว แต่นี้มันเหมือนลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งวงกลมสองอันแล้วมีขีดตรงกลาง ประตูเปิดไม่ได้หมดเลยนะครับ ตอนนี้เราวิ่งเร็วได้แต่ว่า มันจะช้ากว่าปกตินะครับ โหมีเพลงด้วยเปิดได้ไหม ซ้ายขวาไม่ได้เลย คือห้องสุดท้ายแล้วแหละอันเนี้ย โอ้ย ห้องสีฟ้าไม่เคยเห็น ปิดปิดทีวี ปิด <laughs> ไม่รู้แหละเลือกที่จะอยู่มุมห้องก่อนละกัน ปิดแล้วมันต้องมีอะไรมาแน่เลย อุ้ย เหมือนมีคลื่นรบกวนนะครับตอนนี้ อันนี้อะไรอ่ะ ออกไปข้างนอกก็ได้ครับ Look at the moon อ๋อ ให้มองพระจันทร์เหรอ มึงปิดอยู่กูจะมองยังไงล่ะเพื่อน หรือว่าเปิดได้ เปิดได้ไหม จงมองพระจันทร์ แสดงว่า เอ่อ รูปที่เขาวาดวงกลมเนี่ยอาจจะเป็นพระจันทร์ก็ได้ พระจันทร์ที่ถูกซ้อนด้วย ดวง ดวงอะไรวะ อะไรสักอย่างหนึ่งอะ ที่ขวางพระจันทร์ไว้อยู่ ไม่ใช่สิ เพราะพระจันทร์ต้องขวางดวงอาทิตย์ เออ แต่ว่าตอนนี้เราไปไหนไม่ได้เลยนะครับ ต้องหาพระจันทร์ ข้างล่างอะ เหมือนเราเดินช้าลงเรื่อยๆนะ หรือว่าจริงๆแล้วเราละเมอไปเอง เพราะว่ามันเป็นเหตุการณ์แก๊สรั่วใช่ไหม วิประตูนี้เพิ่งเปิดนี่ว่า โอ้ย ทำอะไรกันนะ เอ้า คุณโดนจับไปอีกแล้ว <laughs> เพิ่งจะรอดตะกี้ Look at the moon จงมองพระจันทร์ มันเหมือนมีคลื่นแทรกตลอดเวลานะครับ จะดับแล้ว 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 <laughs> ไม่ดับสักที เราคงไม่น่ารอดนะครับแบบนี้ ไปแล้ว อืม จบแล้วเหรอ เหมือนเราได้ไปอยู่ในลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งนะครับ คือไม่ได้ไปเข้าลัทธิเขานะ หมายถึงว่าเข้าไปในสถานที่เนี้ย Building เจ็ดสิบเอ็ด แล้วก็เจอกับลัทธิอะไรสักอย่างหนึ่งที่น่าจะบูชาพระจันทร์นะครับ แต่การบูชาของเขาเนี่ยอาจจะเป็นแบบจับเราไปบูชายัญ เพราะว่าเราก็เห็นศพประมาณสามศพนะครับ จบยัง กด E เพื่อที่จะเข้าไปทำแบบสอบถามนะครับ หรือว่ากด อี เอส ซี เพื่อออก ก็คงไม่มีอะไรแล้วแหละ ก็น่าจะจบแล้วนะครับ กับเกม The Building เจ็ดสิบเอ็ด Incident นะครับ ถือว่าให้ประสบการณ์ที่ค่อนข้างตึงเครียดเลยนะครับ กับเกมนี้ เพื่อนๆมีความคิดเห็นยังไงนะครับ สามารถคอมเมนต์ไว้ที่ใต้คลิปได้เลย ชื่นชอบยังไงอย่าลืมกดไลค์เป็นกำลังใจที่สำคัญอย่าลืมกด Subscribe ช่อง BosChoo ด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ The Building เจ็ดสิบเอ็ด Incident และผม BosChoo จะต้องขอตัวลาไปก่อน เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ